สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้ถุงเงินพารวยจะพาไปตาม ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สายบุญแล้วก็เลขอาจารย์หมานเนาะค่ะ คลิปนี้จะเป็นสองเซียนสองอาจารย์สอง คลิปนี้รวมสองอาจารย์สองเซียนเนาะค่ะเนาะคลิปนี้รวมสองอาจารย์สองเซียนเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาหนึ่งตุลา อาจารย์หมานเข่า หกห้า เก้าห้าห้าเก้าเนาะค่ะเนาะเข้าที่หกห้าเข้าที่โตกันเนาะค่ะกันเก้าห้า เข้าล่างบนเนาะค่ะเนาะเข้าล่างบนนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะเลขของ เลขของอาจารย์หมานเนาะค่ะเนาะเข้าที่ เก้าห้าห้าเก้านะคะเข้าโตกลับแล้วก็โตกันหกห้าเนาะค่ะ ผู้ใดถือเลข มีดวงน้ำของอาจารย์หมานกะดีใจน้ำเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดมีน้ำใจแบ่งปันน้ำใจก็อาจารย์หมานกะแบ่งปันน้ำใจได้เลยเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางของ อาจารย์หมานเนาะค่ะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขของอาจารย์หมาน กะ ถุงเงินพารวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดถึกใจให้แน่เนาะค่ะเนาะเพื่อจะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะจะได้เอาแนวทาง ตัวเลขดีๆมานำเสนอเนาะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้แล้วก็ ให้กับอาจารย์หลายๆท่านเนาะค่ะอาจารย์หลายๆท่าน เอฟ ซี หลายๆท่านที่ เอาตัวเลขแนวทางมาให้ถุงเงินพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์หลายๆเนาะค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆท่าน เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะค่ะที่นำตัวเลขแนวทางให้ถุงเงินพารวยมา นำเสนอในช่องเนาะค่ะ กับผู้ใดได้ตัวเลขแนวทางนำอาจารย์หมานก็ดีใจนำเนาะค่ะเนาะหรือผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ไปย้อนเบิ่งย้อนหลังก็ได้เนาะค่ะเนาะดูย้อนหลังก็ได้นะคะ อาจารย์หมานให้มาแล้วสามงวดเข้ามาสองงวดเนาะค่ะให้มาแล้วสามเข้าสองหลุดหนึ่งนะคะเนาะ งวดนี้ก็ได้มาแล้วเนาะค่ะงวดนี้ได้มาแล้วนะคะ แล้วก็เลขอาจารย์เนาะค่ะปู่สายบุญนะคะปู่สายบุญ กะขอบคุณพี่นนทิยานะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางกับถุงเงินพารวยมานะคะก็ขอขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆท่านน้ำเนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขถุงเงินพารวยมาลงในช่องให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งปั่นเนาะค่ะได้เอามาแบ่งปันกันเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะกะบ่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงเนาะค่ะที่เอาตัวเลขมาให้ถุงเงินลงถึงแม้ว่ายอดวิวจะบ่ขึ้นถึงแม้ว่ายอดวิวจะบ่มีคนเบิ่งแต่ถุงเงินพารวยก็ดีใจและภูมิใจเนาะค่ะเนาะที่ตัวเลขแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์ฝากมาลงแล้วก็ มันเข้าเนาะค่ะเนาะ คือคือเพิ่นว่านั่นแหละเนาะค่ะว่าเพิ่นบอกว่า ส่วนมากคนจะดูยอดวิวสูงแต่ไม่ได้เงินนะคะความหมายก็คือ คุณไปเบิ่งยอดวิวที่ดังๆตัวเลขดังๆเซียนดังๆแต่เลขบ่เข้ายอดวิวเขากลับได้เนาะค่ะแต่ยอดวิวที่ไม่มีเลยตัวเลขกลับถูก แต่คนกลับไม่ได้เงินนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่า บ่ได้เบิ่งไงค่ะเพราะว่าท่านผู้ชมจะบ่ค่อยได้เบิ่งกันเลยบ่ได้เงินนำคลิปที่ยอดวิวน้อยเพราะยอดวิวน้อยคนก็บ่อยากเบิ่งคิดว่าอุ้ยอาจารย์นี่บ่เข้าเพราะส่วนมากคนจะชอบดูยอดวิวเยอะๆตัวเลขไม่เข้าแต่เราไม่ถูกนะคะเฮาบ่ถูกแต่คนที่ได้ยอดวิวเขาได้เงินแต่คนที่บอกตัวเลขถูกยอดวิวไม่มีแต่กะแต่เขาถูกนะคะเขาถูกแต่คนดูกลับไม่ได้เงินนะคะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เอามาเอามาเล่าให้ฟังเนาะค่ะเอาค่ะไปเบิ้งตัวเลขแนวทางของปู่สายบุญและเลขอาจารย์หมานได้เลยนะคะ ค่ะเบิ้งตัวเลขแนวทางของอาจารย์หมานก่อนเลยเนาะค่ะเนาะ อาจารย์หมานนะคะตัวเลขแนวทางงวดวันที่สิบหกตุลา สองห้าหกเจ็ดเนาะค่ะ เพิ่นมีเลขเด่นให้เนาะค่ะเลขเด่นศูนย์กับหนึ่งนะคะเลขเด่นศูนย์กับหนึ่งเนาะค่ะเลขเด่นศูนย์กับหนึ่งบนล่างนะคะบนล่าง ให้มาเนาะค่ะจับคู่ให้ที่ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด มีตกกันน้ำเด้อค่ะตัวกันนะคะกันที่ศูนย์เก้ากันที่หนึ่งเก้าถุงเงินพารวยชอบเฮ็ดตัวเลขให้เป็นตัวกันเนาะค่ะจริงๆเพิ่นบ่ได้ให้มาแต่ถุงเงินพารวยเฮ็ดเนาะค่ะ จังศูนย์หกเนี่ยค่ะหกกับเก้ามันเป็นตัวอันตรายเนาะค่ะเนาะแล้วอย่างหนึ่งหกเนี่ยค่ะหนึ่งกับเก้าอันตราย ถ้าก็เหมือนกับที่มันออกมาเนาะค่ะเนาะเหมือนตัวเลขออกห้าเก้าค่ะถ้าใครซื้อห้าเก้า แล้วมันก็ต้องมีห้าหกใช่ไหมคะเออมันก็ได้ล่างบนแบบนั้นเลยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นตัวเลขพวกนี้ค่ะมันเป็นตัวเลขที่ อันตรายเนาะค่ะเนาะเป็นตัวเลขที่อันตรายนะคะเดี๋ยวถุงเงินพารวยให้แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเขียนให้ด้วยนะคะเขียนให้ด้วยเลย เดี๋ยวให้แคปคู่ก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวจะให้แคปคู่ก่อนนะคะ แคปคู่ความหมายคือเพิ่นเข่าเนาะค่ะเนาะ แคปคู่เลยเนาะค่ะ กลับด้วยนะคะ เลขอาจารย์มานเนาะค่ะงวดที่ผ่านมานะคะเข้าที่เก้าห้าห้าเก้ากันหกห้าห้าหกเห็นไหมคะถุงเงินกันเองเนอะค่ะแล้วก็มาที่หกห้าห้าหกจริงๆนะคะ บนเลยนะคะตรงๆหกห้านะคะให้เก้าห้าออกห้าเก้านะคะ วันนี้มาแล้วเนาะค่ะเนาะเอาค่ะ แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะเลขอาจารย์มานเนาะค่ะเนาะงวดนี้เป็นงวดที่สามนะคะเข้าให้มาสามงวดนะคะเข้าสองหลุดหนึ่งนะคะ งวดวันที่สิบหกสิงหาที่ถุงเงินพารวยเฮ็ดตัวเลขแนวทางเนาะค่ะตัวเลขเพิ่นบ่เข้า แต่ว่าเพิ่นมาเข้างวดวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนะคะคือ คืองวดวันที่ หนึ่งกันยาสิบหกกันยาเข้านะคะแล้วก็มาสิบหกอ่าแล้วก็อ่าใช่ค่ะแล้วก็มาวันที่นี่นะคะ เลขเพิ่นเข้ามาแล้วสองงวดเนาะค่ะเว้าไปก็งงไปเองเนาะค่ะโอ้ บ่รู้ว่าจิฟ้าวเว้าไปไสเนาะค่ะถุงเงินพารวยรู้สึกว่าสิเว้าเร็วเกินไปเนาะค่ะเอาค่ะแคปหน้าจอแล้วเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอแล้วนะคะต่อไปเป็นเลขแนวทางของอาจารย์สายบุญ แนวทางของอาจารย์สายบุญนะคะ แนวทางอาจารย์สายบุญเนาะค่ะเด่นหนึ่งกับสอง เด่นหนึ่งกับสองนะคะแนวทางอาจารย์สายบุญนะคะเด่นหนึ่งกับสองเด้อ จับคู่ให้นะคะจับคู่ให้ที่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดสองเจ็ดสองแปดถุงเงินพารวยยันหนึ่งก็สองกอดคอมาเนาะค่ะเนาะให้ระวังนะคะให้ระวัง ถุงเงินพารวยเขียนให้ดีกว่าเนาะค่ะเนี่ยค่ะชอบแปลงเลขเพิ่นเนาะค่ะคือคือเราเป็นหมอดูสายศาสตร์ตัวเลขอะค่ะก็อยากจะดัดแปลงให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะก็อยากดัดแปลงให้นะคะเดี๋ยวให้แคปหน้าจอก่อนเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอนะคะตัวเลขมีแค่นี้นะคะ แต่ว่าถุงเงินพารวยอยากจะดัดแปลงให้คือหนึ่งกับสองเนี่ยค่ะมันเคยกอดคอกันมาเนาะค่ะเนาะเนี่ยระวังกอดคอกันมาเด้อค่ะขอเขียนว่าระวังนะคะ ระวัง หนึ่งสองให้ระวังนะคะที่ใครชอบก็จัดไปนะคะใครชอบคือจัดไปนะถ้ามาก็ดีไปนะคะ เนี่ยค่ะให้ระวัง แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอนะคะ เดี๋ยวให้แคปคู่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวให้แคปคู่นะคะ สองเซียนนะคะสองเซียนสองอาจารย์นะคะ อ่าเบื้องหัวข้อเด้อค่ะหัวข้อหนึ่งของอาจารย์สายบุญนะคะอีกข้อหนึ่งอาจารย์หมานเด้อค่ะเด้อ สองเซียนนะคะเลขบ่คือกันเด้อค่ะเลขไม่เหมือนกันนะคะอ่าตรงกันอยู่นี่ตรงกันที่หนึ่งเจ็ดนะคะตรงกันที่หนึ่งเจ็ดแล้วตรงกันที่เลขเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งตรงกันนะ มีลุ้นนะคะมีลุ้นนะ เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาค่ะ ผู้ใดที่เขามาเห็นคลิปของอาจารย์หมานกับอาจารย์สายบุญนะคะกะขอให้ทุกคนเขามาเห็นคลิปนี้นะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีนะคะกับตัวเลขแนวทางของอาจารย์หมานนะคะกับอาจารย์สายบุญนะคะอาจารย์สายบุญเพิ่งลงช่องถุงเงินครั้งแรกเนาะค่ะเพิ่งจะลงช่องถุงเงินครั้งแรกนะคะก็ขอขอบคุณพี่นนทิยานะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาเนาะค่ะเนาะจบคลิปนี้แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ โชคดีโชคดีนะคะสิ่งที่คิดสิ่งที่รอสำเร็จนะคะขอบคุณขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ